สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มคอมเมนต์นะคะของ Facebook ค่ะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์ค่ะจะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์ค่ะเพิ่มผู้ติดตามนะคะและมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะใครที่สนใจค่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์นะคะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ และเราก็จะเลือกเป็นบริการตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นวันที่9เดือน9นะคะสิ้นสุดวันที่ 13 นะคะ มีบริการตามนี้เลยนะคะของเราจะเลือกเป็นบริการนี้แล้วกันนะคะ เป็นคอมเมนต์คนไทยค่ะกำหนดเองนะคะ รหัส 7286 นะคะ ตรงนี้เป็น นี่นะคะ ตรงนี้เป็นรายละเอียดนะคะ แล้วก็เราจะพาไปดูที่การคัดลอกลิงก์ค่ะ ให้เรากดมาตรงที่เวลาค่ะ แล้วทำการคัดลอกลิงก์ด้านบนนะคะ ลิงก์จะต้องเปิดเป็นสาธารณะนะคะ แล้วเราก็นำมาวางที่ช่องลิงก์ค่ะ ปริมาณเราไม่ต้องใส่นะคะ เราพิมพ์ที่คอมเมนต์ไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ ขั้นต่ำที่ 10 นะคะ เราก็จะทำ10 นะคะ นี่นะคะ แล้วกดทำการสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะ ยอดคอมเมนต์ของเราก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่สนใจค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์ค่ะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ